Gee Star.
โม อมีนาใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซเล่นน้ำทะเลหุ่นแซ่บขาวโบ๊ะเลยนะครับ แน่นอนว่าเธอนั้นจัดทริปไปเที่ยวกับครอบครัวบ่อยมากจริงๆเลยนะครับสำหรับนักแสดงสาวโม อมีนาพินิจนะครับกับความน่ารักในฐานะลูกสาวนะที่ชอบพาพ่อแม่ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับและทริปทะเลก็จัดกันไปเป็นประจำโดยภาพของโม อมีนาล่าสุดที่ได้โพสต์ใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซนะครับถ่ายรูปแจกความสดใสอยู่ที่ทะเลกับครอบครัวโดยโม อมีนากับพ่อแม่ที่พากันไปเที่ยวทะเลที่พัทยานะครับและความสดใสของลูกสาวคนสวยที่ถึงจะใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซนะแต่ก็สวยแซ่บไม่เบาเลยทีเดียวนะครับโดยชุดว่ายน้ำนี้นะครับโชว์ผิวขาวๆนะครับตัดกับท้องทะเลและสีฟ้าสดใสโดยโม อมีนานะครับขาวโบ๊ะมากๆเลยนะครับและช็อตหันหลังนะครับที่เห็นความเซ็กซี่ของเธอซึ่งสามารถยกระดับความแซ่บได้มากเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผลงานของเธอนะครับแอดมินจะขึ้น IG ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเธอและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย